ที่เขาเข้ามาดูแลให้ดี สำหรับอายแล้วเจ้านั้นมีค่าที่ผ่านมาอายหากเจ้าจริงให้เกียรติน้องเป็นผู้หญิงที่อายนั้นมี อยากให้ปากเรียกเธอว่าแฟนเดินของแขนสักครั้งก็ยังดีอยากให้รู้ว่าที่เหตุแบบนี้อายมีเหตุผล บ่เคยให้ใจกับใคร ทั้งหัวใจก็มีแต่เจ้า ผู้แสผู้สาวบ่เคยสิหัวซา แต่ต้องยอมรับความเป็นจริงเพื่อผู้หญิงที่อายเห็นค่า ให้คนใหม่ที่เขาเข้ามาดูแลให้ดี สำหรับอายแล้วเจ้านั้นมีค่าที่ผ่านมาอายหากเจ้าจริงให้เกียรติน้องเป็นผู้หญิงที่อายนั้นมี อยากให้ปากเรียกเธอว่าแฟนเดินควงแขนสักครั้งก็ยังดีอยากให้รู้ว่าที่เหตุแบบนี้อายมีเหตุผล แค่อยากบอกให้น้องเข้าใจ อายบอกเคยคบใครหลายคนมีแต่เจ้าผู้เดียวหน้ามนเชื่อใจอายเด้อ อายฮักเจ้าบ่ได้อีหลีทั้งที่ใจนั้นมีแต่เธอยังหวังดีกับน้องเสมอบ่เคยเปลี่ยนใจ ยังหวังดีกับน้องเสมอ บ่เคยรักใคร
ขอบคุณเสียงปรบมือที่มาจากไกลๆด้วยนะครับอ้ายมีเหตุผลนะครับผมขอบคุณครับ ต่อเนื่องกันอีกสักเพลงนะครับกับบทเพลงลูกทุ่งของศิลปินพันธุ์
ไม่ทองคำ
ไมทองคำนะครับผมกับบทเพลงที่ชื่อว่า
จุดอับสัญญาณครับผม
เชิญรับฟังนะครับ
หนึ่งนาทีก็มีค่าล้น ได้คุยกับคนที่เรารักเป็นที่หนึ่ง โทรคุยคนไกลหัวใจคะหนึ่ง เช้าค่ำรำพึงสุดทนคิดถึงควัน ตา โทรศัพท์มือถือเครื่องมือสื่อสาร เดินหาสัญญาณหุ่นวนรอบบ้านเหมือนบ้า คุยพลางเดินพลางถึงกลางทุ่งนา เดินหายเดินหา ลงหวนใจปวนเดียวฝัน เดือนราวดาวดับ บ้านนาพับจุดอับสัญญาณ คืนว่าเวใจ ต้องไปบินไปยอดตาล เดินหาตาลหวานแต่ใจร้าวรานรันทด แววยินเสียงหวานหวานหวันไหว ว่าขออภัยยอดเงินคุณไกล จะหมด รอเติมอีกที่ไม่มีกำหนด เงินหมดอดสู้สับสนอยู่บนยอดตาล
ขี่มาจากโน่นมาก็ถึงนี่ ออกตรงมานี่ก็ตรงมาไม่ได้ ออกรอบนอกมาไม่ต้องขึ้นถนนใหญ่
เดือนราวดาวดับ บ้านนาพับจุดอับสัญญาณ คืนว่าเวใจ ต้องไปบินไปยอดตาล เดินหาตาลหวานแต่ใจร้าวรานรันทด แววยินเสียงหวานหวานหวันไหว ว่าขออภัยยอดเงินคุณไกลจะหมด รอเติมอีกที่ไม่มีกำหนด เงินหมดอดสู้สับสนอยู่บนยอดตาล ขอบคุณครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณครับนะฮะระหว่างนี้ครับรอนางรำขึ้นมาด้านบนเวทีครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับก็ ขอเจ้าหน้าที่นะครับเจ้าหน้าที่เก้าอี้จัดเก้าอี้เรียงไว้ให้รอนางรำสักนิดหนึ่งนะครับผมนะเรียกว่า
ทีมงานเจ้าภาพนะครับ
ขอคนที่ ใช้กำลังหน่อยช่วยสาวๆหน่อยนะฮะ
ทีมงานเจ้าภาพ
ทีมงานเจ้าภาพนะครับผม อย่างที่บอกนะครับผมพวกเราจัสมินแบนด์เป็นเพิ่งจะก่อตั้งมางานหางานจ้างก็อาจจะไม่เยอะนักนะครับผมแต่ว่าก็ยังพอมีงานให้ติดตามกันอยู่นะครับผมสำหรับแฟนเพจของพวกเราติดตามเราได้ที่วันที่7 มกราคมนี้เว้นไปสัก 4-5 วันไปพบกันที่ วัด เขาตะโมนใช่ไหม เขาตะโมนนะครับ วัดเขาตะโมนวันที่ 7 มกราคมนะครับแล้วก็พร้อมกับนางรำ3เวทีต่อเนื่องวันที่ 7 แล้วก็วันที่ 8 มกราคมนี่วัดสิงห์นะครับวัดสิงห์ทาง
8 งานอะไรนะ
เป็นงานศพนะครับวัดสิงห์
งาน
งานศพโดย คุณอาบุ้งตั้งวงเป็นคนติดต่อมานะครับงานศพที่วัดสิงห์แล้วก็วันที่ 7 เขาตะโมนครับเว้นกันสัก 4-5 วันแล้วก็เจอกันอีกนะครับผม อีกสักครู่หนึ่งเนี่ยประมาณสัก 2 ทุ่มครึ่งก็อาจจะเป็นการรำถวายมือบูชาครูบาอาจารย์ของนางรำทั้ง 3 คณะนะครับอีกประมาณสัก 10 นาที